สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปของทางช่อง IT เท่าที่รู้ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะลง Windows 11 ใหม่นะครับ แต่ว่าไม่มี USB หรือแผ่น DVD ที่จะเอามาทำ USB หรือ DVD Boot Windows นะครับ ในคลิปนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีการลง Windows 11 โดยไม่ใช้แผ่น DVD หรือ USB Boot Windows นะครับ วิธีการจะเป็นยังไงนั้นนะครับ เราก็ไปรับชมวิธีการกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้เราไปที่เว็บไซต์ของ Microsoft ก่อนนะครับ เพื่อที่จะไปดาวน์โหลด Windows 11 ก่อนนะครับ เราก็พิมพ์คำว่า Windows 11 นี่นะครับ จากนั้นก็จะขึ้นเว็บไซต์ของ Microsoft นะครับ เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วเราก็ไปเลือกที่หัวข้อ Download Disk Image Windows 11 ISO นะครับ อันนี้เราก็เลือกติ๊กที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก Windows 11 นะครับ จากนั้นก็กดดาวน์โหลด แล้วก็เขาก็จะให้เราเลือกภาษานะครับ เราก็เลือกเอานะครับว่าเราจะเอาไฟล์ ISO Windows นั้นเป็นภาษาอะไรนะครับ อันนี้ผมขอใช้เป็นอังกฤษสหรัฐนะครับ หรืออังกฤษ US นั่นเองนะครับ เพื่อนๆจะใช้เป็นภาษาไทยหรือภาษาอื่นก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็กดยืนยัน แล้วเราก็คลิกที่หัวข้อ 64 บิตดาวน์โหลดนะครับ เพื่อที่จะดาวน์โหลดไฟล์ ISO Windows 11 แบบ 64 บิตมานะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดไฟล์ ISO Windows 11 เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ ISO Windows 11 หน้าตาแบบนี้มานะครับ ก็ให้เราเอาวางรอไว้ก่อนนะครับ ลืมบอกไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับสำหรับใครที่จะลง Windows ด้วยวิธีนี้นะครับ Windows ที่ใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ จะต้องเป็น Windows 10 แล้วก็ Windows 11 นะครับ ถึงจะสามารถใช้วิธีการนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดเป็น Windows อื่นนะครับ จะไม่สามารถใช้วิธีการนี้ได้นะครับ ต้องใช้วิธีการอื่นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะแนะนำในคลิปต่อไปนะครับ ก็เมื่อได้ไฟล์ ISO Windows 11 มาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะทำการแบ่ง partition ขึ้นมา 1 partition นะครับ เพื่อที่จะเอาไว้แตกไฟล์ ISO Windows 11 ใส่ลงไปนะครับ โดยวิธีการแบ่ง partition นะครับ เราก็คลิกขวาที่ Start Menu นะครับ จากนั้นนะครับก็เลือกที่ Disk Management จากนั้นนะครับเราก็ดู partition ที่มีพื้นที่ว่างเยอะๆนะครับ เราก็ไปดูที่ File Explorer นะครับ หรือที่ This PC ก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกที่ This PC แล้วก็ดูว่าไดรฟ์ไหนของเรามันเหลือพื้นที่เยอะนะครับ พื้นที่ว่างเยอะนะครับ เราก็แบ่งออกจากไดรฟ์นั้นนะครับ ทีนี้ผมก็ขอแบ่งออกจากไดรฟ์ C เลยแล้วกันนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกขวานะครับ ที่ไดรฟ์ที่เราต้องการจะแบ่ง จากนั้นก็เลือก Change Volume นะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง จากนั้นนะครับก็ให้เราดูตรงช่องสีน้ำเงินนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าตัวเลขที่สามารถเอามาแบ่งใหม่ได้ทั้งหมดนั้น มีพื้นที่เท่าไหร่นะครับ ก็คือพื้นที่ว่างที่เหลือสามารถแบ่งได้ นั้นมีพื้นที่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เราก็ใส่ตัวเลขไป 10240 นะครับ ก็คือเราจะแบ่งออกมาสัก 10 จิกพอนะครับ เพื่อที่จะใส่ไฟล์ ISO แค่นั้นนะครับ จากนั้นเราก็เลือก Change แล้วเราก็จะได้พื้นที่ว่างที่ยังไม่ได้แบ่ง partition ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็ทำการคลิกขวาที่ partition สีดำอันนี้นะครับ แล้วก็เลือก New Simple Volume จากนั้นนะครับเราก็กด Next จากนั้นเราก็กด Next จากนั้นตรงนี้เราก็กด Next ในหน้านี้นะครับ เราก็ดูที่หัวข้อ Volume Label นะครับ ดูตรงนี้นะครับ New Volume ให้เราเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็นชื่อไดรฟ์ว่า ISO นะครับ เพื่อที่เราจะได้จำได้นะครับ จากนั้นเราก็กด next แล้วก็กด finish อันนี้เราก็แบ่ง partition เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปดู partition ที่เราแบ่งใหม่ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะแตกไฟล์ ISO Windows นะครับ โดยวิธีการแตกไฟล์ ISO Windows นะครับ ก็ให้เราคลิกขวานะครับ แล้วก็ถ้าใครลงโปรแกรม WinRAR ที่ใช้ในการแตกไฟล์ไว้นะครับ ก็เลือกที่โปรแกรม WinRAR นะครับ แล้วก็เลือกที่แยกไฟล์นะครับ ถ้าเกิดใครใช้โปรแกรมแตกไฟล์ตัวอื่นก็ทำตามวิธีการของตัวอื่นนะครับ หรือใครที่ยังไม่ได้ลงโปรแกรมแตกไฟล์ไว้ในเครื่องนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้ลง WinRAR เลยนะครับ ก็อันนี้ก็คลิกที่แยกไฟล์ แล้วเราก็เลือกไปยังไดรฟ์ ISO ที่เราสร้างครับ แล้วก็กดโอเค จากนั้นเราก็รอเขาแตกไฟล์สักครู่หนึ่ง ตรงนี้เดี๋ยวผมจะขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ ไม่ขอรอนะครับ เมื่อแตกไฟล์ ISO Windows เสร็จสิ้นแล้วนะครับ นี่นะครับก็แตกไฟล์เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะทำการรีสตาร์ทเครื่องนะครับ โดยการรีสตาร์ทเครื่องของเรานั้นนะครับ เราจะต้องกดปุ่ม Shift ค้างไว้นะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ Start จากนั้นก็ไปคลิกปุ่ม Power นะครับ แล้วก็คลิกที่ Restart โดยที่มือเรายังกดปุ่ม Shift ค้างไว้อยู่นะครับ เราก็รอจนกว่าเครื่องจะดับนะครับ เราถึงจะปล่อยมือจากปุ่ม Shift นะครับ เมื่อ Restart เครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะเข้ามายังหน้านี้นะครับ เมื่อเขาเข้ามายังหน้านี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกที่หัวข้อรูปประแจอันนี้นะครับ เราก็กดเข้าไป จากนั้นเราก็เลือกที่หัวข้อ Advanced Option นะครับ อันนี้ จากนั้นนะครับเราก็เลือกที่หัวข้อ Command Prompt นะครับ อันนี้ เราก็จะเปิดหน้าต่าง Command ดำๆขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ให้เราพิมพ์คำสั่ง diskpart ลงไปนะครับ diskpart จากนั้นเราก็กด enter จากนั้นนะครับเราก็ใส่คำสั่ง list vol นะครับ list เป็นวรรคหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ vol แล้วก็กด enter จากนั้นนะครับเขาก็จะขึ้น partition ทั้งหมดในเครื่องมานะครับ ขึ้น list partition ทั้งหมดในเครื่องมาว่าในเครื่องของเรานั้นมี partition อยู่กี่ partition นะครับ ตรงนี้นะครับก็ให้เราดู partition ที่ชื่อว่า ISO นะครับ ที่เราสร้างไว้นะครับ ดูว่าเขาเห็น partition นี้เป็นไดอะไรนะครับ อันนี้ในเครื่องของผมนะครับ เขาเห็น partition ISO เป็นได D นะครับ ของเพื่อนๆเป็นไดอะไรก็ดูให้ดีนะครับ อย่าเอาตามผมนะครับ ให้ดูจากเครื่องของเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็ให้เราดูไว้แล้วก็จำไว้นะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็พิมพ์คำว่า exit นะครับ เพื่อออกจาก diskpart นะครับ exit แล้วก็กด enter นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ดูที่ drive ISO นะครับ เขาเห็นเป็นไดอะไรนะครับ ของผมเห็นเป็นได D นะครับ ผมก็จะต้องพิมพ์ D ตัวใหญ่แบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นเป็นไดอื่นก็พิมพ์ตัวอื่นนะครับ แล้วก็ใส่จุด 2 จุดหรือโคลอนแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่เครื่องหมาย backslash นะครับ แล้วก็ใส่คำว่า setup.exe นะครับ ก็ set แล้วก็ up นะครับ ขออภัยนะครับ พิมพ์ผิดนะครับ นี่นะครับ ใส่คำว่า setup.exe แบบนี้นะครับ แล้วก็กด enter จากนั้นนะครับ เขาก็จะเปิดหน้าแรกของการลง Windows 11 ขึ้นมานะครับ ในหน้านี้เราก็กด next ในหน้านี้เราก็กด install now จากนั้นนะครับก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็คลิกที่ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นหน้านี้นะครับ ในหน้านี้นะครับ เพื่อนๆก็จะต้องเลือกว่าเพื่อนๆจะลง Windows 11 รุ่นอะไรนะครับ ก็จะมีให้เลือกหลายรุ่นนะครับ บางคนอาจจะไม่มีให้เลือกนะครับ สาเหตุที่ไม่มีก็เพราะว่าในเครื่องของเพื่อนๆที่ซื้อมานะครับ ตอนซื้อมาแถม Windows 10 หรือ Windows 11 แท้อยู่แล้วนะครับ คีย์มันจะฝังอยู่ในเครื่องนะครับทำให้ตัวไฟล์ Windows นั้นมันเลือก Windows ตามคีย์ที่มีอยู่ในเครื่องให้เราเลยนะครับ ก็เลยจะไม่มีหน้านี้นะครับ ถ้าเกิดใครมีนะครับ ก็เลือกรุ่นที่ต้องการนะครับ ถ้าใครไม่มีก็เดี๋ยวไปหน้าถัดไปนะครับ จากนั้นอันนี้ผมเลือกเป็นรุ่น Pro นะครับ จากนั้นก็กด next จากนั้นนะครับ ในหน้านี้เราก็ติ๊กถูกตรงช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ คลิกลงไป ให้เป็นเครื่องหมายถูกแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็กด next จากนั้นเราก็เลือกที่ Custom Install Windows Online นะครับ กดเข้าไป จากนั้นนะครับ เราก็ลบ partition ที่เป็น Drive C ของเราออกนะครับทำการ format partition Drive C ของเรานะครับ Drive อื่นถ้าเรามีข้อมูลอยู่เราก็อย่าไป format มันนะครับ หรือถ้าเกิดใครที่ต้องการจะ format ทั้งหมดก็เลือก format ทั้งหมดได้เลยนะครับ เหลือไว้แค่ Drive ISO นะครับ Drive ที่ใส่ไฟล์ ISO ของเราแค่นั้นพอนะครับ อันนี้ผมจะขอ format แค่ Drive C Drive เดียวนะครับ กับ Drive Recovery นะครับ แล้วก็ Drive MSR หรือ Drive ระบบของเขานะครับ อันนี้เราก็เลือก format แล้วก็กดโอเคนะครับ อันนี้ Drive C ของผมนะครับ ถ้าเกิด Drive C ของเพื่อนๆเป็น Drive ไหนก็เลือก format เอาได้เลยนะครับจากนั้นนะครับพอเรา format drive เสร็จแล้วนะครับ เราก็คลิกที่ drive C ของเราให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็กด new ขออภัยนะครับ กด next แล้วก็จะเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนของการลง Windows นะครับ ตรงนี้เราต้องรอสักครู่นะครับเมื่อมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนแรกของการลงชื่อเข้าใช้งาน Windows หนแรกนะครับ เราก็จะต้องมาตั้งค่ากันก่อนนะครับ ว่าเราจะตั้งค่าอะไรบ้างนะครับ อันแรกนะครับ Region นะครับ เราก็เลือกเป็นอันนี้ อันที่ผมตั้งค่าอยู่ประจำนะครับ เพื่อนๆจะตั้งค่าเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ จะเลือกไทยก็ได้นะครับ แต่อันนี้ที่ผมตั้งอยู่ประจำก็คืออันแรกนี้ผมจะเลือกเป็น United States นะครับ จากนั้นก็กด Yes จากนั้นนะครับเขาก็จะให้เราเลือกว่าเราจะใช้คีย์บอร์ดภาษาอะไรนะครับ อันนี้เลือกเป็น US นะครับ จากนั้นก็กด Yes จากนั้นเขาก็จะถามว่าเราจะเพิ่มคีย์บอร์ดที่ 2 หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ชอบเพิ่มนะครับ ก็เลือกที่ Add Layout จากนั้นนะครับเราก็เลือกเป็นไทยนะครับ ไทยนะครับ แล้วก็กด Next จากนั้นก็เลือกไทยเกตมณี แล้วก็กด Add Layout จากนั้นนะครับ เขาก็จะให้เราใส่ชื่อเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ บางรุ่นอาจจะไม่มีหน้านี้นะครับ เราก็ใส่ชื่อคอมพิวเตอร์ของเราลงไปนะครับ หรือเราจะกด Skip for now ก็ได้นะครับ นี่ก็ใส่ลงไปนะครับ จากนั้นก็กด Next แล้วเขาก็จะ Restart เครื่อง1ทีนะครับ จากนั้นนะครับในหน้านี้เราก็จะเลือกได้ 2 อันนะครับ ก็คือ Set up for professional user หรือจะ Set up for work school อันนี้เราก็เลือกได้นะครับ ถ้าเป็นรุ่น Pro มันจะมีให้เลือกนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น Home ก็จะไม่มีนะครับ จะเลือกได้แค่รุ่น Professional User นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ จากนั้นเราก็กด Sign in นะครับ จากนั้นตรงนี้เราก็จะให้ใส่บัญชี Microsoft นะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีนะครับ ก็ให้เพื่อนๆใส่ตามผมเลยนะครับ ก็ใส่ a@gmail.com แบบนี้นะครับ แล้วก็กด next จากนั้น password ก็ใส่อะไรก็ได้ลงไปนะครับ ใส่ไปได้เลย แล้วก็กด sign in จากนั้นนะครับ เราก็กด next แล้วเขาก็จะให้เราสร้าง offline account ขึ้นมานะครับ เพื่อใช้งาน Windows 11 นะครับ เราก็ใส่ชื่อเราลงไปนะครับ หรือจะตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ แนะนำว่าให้เป็นภาษาอังกฤษจะดีที่สุดนะครับ จากนั้นก็กด next จากนั้นก็จะใส่ password นะครับ เราจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าเราใส่เราก็ใส่ลงไปนะครับ อันนี้ผมขอไม่ใส่นะครับ จากนั้นก็กด next จากนั้นนะครับเราก็กด next แล้วเราก็กด next แล้วก็กด accept นะครับ เมื่อเราเข้าสู่หน้าจอเดสก์ท็อปแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ถ้าใครโหลด driver เครื่องของคอมพิวเตอร์ต่างๆไว้นะครับ เพื่อนๆก็เอา driver ที่เพื่อนๆดาวน์โหลดมานะครับ ติดตั้งได้เลยนะครับ หรือถ้าใครที่ไม่ได้โหลด driver ไว้นะครับ เราก็ให้เรากดอัปเดต Windows ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเขาจะอัปเดต driver ต่างๆให้ด้วยนะครับ เราก็ไปกดอัปเดต driver ขออภัยนะครับ ไปกดอัปเดต Windows กันก่อนเลยนะครับ เราก็ไปที่ Start จากนั้นนะครับเราก็ไปที่ Setting แล้วก็ไปที่อัปเดต Windows Update นะครับ ตรงนี้ แล้วเราก็กดที่เช็คอัปเดตนะครับ แล้วก็รอให้เขาอัปเดต Windows แล้วก็อัปเดต driver ต่างๆ ให้เรานะครับ ตรงนี้ก็ต้องใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ก็ในระหว่างที่รอเขาอัปเดต Windows นะครับ เราก็ไปตั้งค่ากันก่อนนะครับ ก็ให้เราไปที่ Time and Region นะครับ แล้วก็เลือกที่ Language and Region จากนั้นตรง Region Format อันนี้นะครับ ก็ให้คลิกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นไทยนะครับ จากนั้นก็เลือกที่ Typing นะครับ หรือ Keyboard จากนั้นก็เลือก Advanced Keyboard Setting แล้วก็เลือก Input Language Hotkey นะครับ จากนั้นนะครับเราก็คลิกที่ Change Key Sequence นะครับ ก็คืออันนี้เราจะมาตั้งค่าปุ่มตัวหนอนให้เป็นปุ่มในการสลับภาษานะครับ หรือใครจะไม่ตั้งก็ได้นะครับ ตรงนี้เราก็คลิกที่ตรงนี้นะครับ เลือกปุ่มตัวหนอนอันนี้นะครับ จากนั้นก็กดโอเค แล้วก็กดโอเคนะครับ จากนั้นนะครับในระหว่างที่รออีกนะครับ ถ้าเกิดใครมีคีย์ Windows นะครับ เราก็ไปคลิกที่หัวข้อ System แล้วก็คลิกที่ Activation นะครับ แล้วก็ใส่คีย์ Windows ลงไปนะครับ คลิกตรง Change นี้นะครับ แล้วก็ใส่ Product Key ลงไป แล้วก็กด Next ได้เลยนะครับ พอเราใส่คีย์ Windows ผ่านแล้วนะครับ เราก็จะสามารถตั้งค่าในส่วนของ Personalization ตรงนี้ได้นะครับ ก็จะมีตั้งค่า Background พื้นหลัง ตั้งค่า Start Menu ตั้งค่า Taskbar นะครับ อันนี้เราต้อง Activate ก่อนนะครับ หรือใส่คีย์ Windows ก่อน เราถึงจะตั้งค่าได้นะครับ ก็พอเราตั้งค่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาดูที่ Windows Update นะครับ ว่าตรงนี้เขาขึ้นให้ Restart หมดหรือยัง ติดตั้งหมดหรือยังนะครับ จากนั้นเราก็กด Restart ได้เลยนะครับ ก็พออัปเดต Windows เสร็จสิ้น Restart อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาอัปเดตแอปใน Store Windows นะครับ หรือจะไม่อัปเดตก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ พออัปเดต Windows อัปเดต Driver ต่างๆ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาทีนี้ก็เพื่อนๆจะใช้งานโปรแกรมอะไรบ้างนะครับ เพื่อนๆก็ดาวน์โหลดโปรแกรมต่างๆ ที่เพื่อนๆต้องการจะใช้มาติดตั้งในเครื่องได้เลยนะครับ ก็โปรแกรมต่างๆ ที่เพื่อนๆจะใช้นั้นก็ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะติดตั้งลงไปนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปของผมนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่อง IT เท่าที่รู้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องต่อไปนะครับ ในคลิปนี้ก็ต้องขอสวัสดีครับ